มีอะไรมาเสนอแม่วันเนี้ย
ตะปูนุ่มนิ่ม
สบู่นุ่มนิ่มไหนเป็นยังไงสบู่นุ่มนิ่ม
ใช่ นี่แบบนี้เลย วันนี้หนูเห็นวันหนู
แพ็กเกจยำยำช้างน้อยเหรอ
ใช่อันอันนี้ถูกตะปูนุ่มนิ่ม
อ๋อถุงสบู่นุ่มนิ่มชื่อยำยำช้างน้อย
ใช่
ไหนสบู่นุ่มนิ่มของเธอ
หนูหนูเห็นโฮมาตีตะปูนุ่มนิ่มไว้หนูจะโรยเจ็บมาไว้
อืม
หนูหนูตะปูก็เอาไว้
ไหนเอามาดูหน่อยสบู่นุ่มนิ่มอ่ะเป็นยังไง
นี่
นี่เหรอสบู่นุ่มนิ่ม
ใช่
แล้วถ้าฉันใช้สบู่นุ่มนิ่มของเธออ่ะฉันจะไม่เป็นสิวเหรอ
ไม่เป็นหรอก
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
แล้วเธอได้ใช้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่
เธอก็ได้ใช้เหรอโอ้ยนุ่มจริงๆด้วยหอมหรือเปล่า
อืม
โอ้ยนุ่มด้วยหอมด้วยสบู่นุ่มนิ่มของเธอดีจริงๆแต่ฉันไม่กล้าใช้อ่ะฉันเป็นคนแบบว่าผิวบอบบางอ่ะ
ถ้าแต่น่ะใช้ได้ แต่ใช้ได้นุ่มมากเลยนะ
งั้นเธอก็เอาไปเก็บไปไว้ใช้คนเดียวดีกว่าไหมอ่ะ
ไม่ ตอนตอนฉันมาหาเจอตอนถือตะปูนุ่มนิ่มให้
อ๋อเธอจะมาถูสบู่นุ่มนิ่มให้ฉัน แล้วถ้าฉันเป็นสิวอ่ะหน้าฉันก็พังสิ
แต่ตาอาสีออกให้
เดี๋ยวฉันเอาสิวออกให้ เธอจะเอาสิวออกให้ฉันยังไงเธอไม่ใช่หมอนะเธอจะทำยังไงออก
ใช้ได้หมอ
อืม
ตัดใจอันนี้เอาออก
<laughs> ไหนหอมอีกทีหนึ่งซิว่ามันหอมนุ่มจริงป่ะ โอ้ หอมนุ่มจริงๆด้วย
แม่ต้องตาแบบนี้สิ
อ่ะบุยบุยบุย
เห็นไหมนุ่มนิ่มนะ
อ่ะบุยบุยบุย
ทำไมทำไมไม่เจ็บมาใช้อ่ะ
อืมนิ่มจัง อืม
เนี่ยมันนุ่มนิ่มเยอะด้วย
เหรอ